ตอนนั้นทำงานอยู่ประมาณกี่คนคะ
ทำห้าคนครับผู้ชาย
คนที่ตกลงไปเนี่ยเขาทำตำแหน่งอะไรจ๊ะ
ก็พนักงานทั่วไป
เจาะเสาเข็มอย่างนี้ไหมจ๊ะ
ก็เขามีตำแหน่งขับรถด้วยก็ขับ อะไรด้วยเนี่ยครับ
ค่ะ ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นพี่
ดินมันสไลด์ลงทางไป
ค่ะ แล้วเขาก็ไหลลงไปเลย
ครับ
ตอนนั้นเรา อยู่คะ
ก็ถอนถอนท่อเนี่ยครับถอนปอกขึ้น
อ๋อ ก็กำลังทำงานกันปกติเลย
ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนั้นกำลังจะไปพัก
ครับถอนท่อเสร็จพากันกินข้าวในหล่อปูน
อืม
ทีนี้ เหตุการณ์มันไม่คิดไปอย่างนั้นนะ
อืม
ที่ท่อนี้มีความลึกเท่าไหร่ได้คะ
ก็เจาะลงไปประมาณ สิบเก้า เมตร
สิบเก้าเมตร
ใช่ครับ ก็ถอนเข็มเก่าออกแล้วก็เอาน้ำปูนยิงลงไปให้เขางับเพราะมันติดตัวกำแพงดีบอกเขา เราพูดพูดตรงๆเรากู้เข็มออก
ค่ะ
ครับกู้ไอ้ตอมออก
โครงการตรงนี้ก่อสร้างมานานแล้วหรือยังคะ
เพิ่งมาได้ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ
อืมพี่คนที่ตกลงไปใช่ชื่อพี่ดาว
ชื่อดาวชื่อเขาจริงชื่อสลาวุธ
อืมพี่แกเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
ศรีสะเกษครับ
อืมอืมอืมอ๋อสัญญาณที่มันจะสไลด์ลงไป
มันไม่บอกเหตุการณ์อะไรมันลงไปลงไปปุ๊บเลย
ดินมันก็ลุกลงไปเลยเหรอ
ครับ
ซึ่งซึ่งแกเองอ่ะยืนอยู่ตรงปากบ่อ
ใช่ใช่ยินจับตรงกลางขั้นรถเสร็จพอดี
ค่ะ
มันลงไปผมไม่รู้ตัวเลย
แกตกลงไปก่อนแล้วก็ดินสไลด์ลงไปทับหรือว่าลงไปพร้อมกันเลย
ไม่ ดินดินไหลไปก่อนที่นี่คนมันจับอะไรไม่ทัน
อืม
มันลงไปทีหลังดิน